คุณเคยสงสัยไหมว่าการเปลี่ยนทรงผมสามารถช่วยให้รูปลักษณ์ของคุณสดใสขึ้นในวัยที่มากขึ้น เมื่ออายุเพิ่มขึ้นหลายคนรู้สึกว่าทรงผมที่เคยชอบไม่เหมาะกับตัวเองอีกต่อไป ผมที่บางลงหรือเปลี่ยนสีอาจทำให้เรารู้สึกไม่มั่นใจ หลายคนจึงลังเลที่จะตัดผมสั้น เพราะกลัวว่าจะดูผู้ชายหรือไม่เหมาะสม การเลือกทรงผมที่เหมาะสมกับใบหน้าเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นผม Bob หรือผม Pixie การตัดสินใจในครั้งนี้สามารถช่วยเสริมสร้างความมั่นใจ และทำให้คุณรู้สึกสดใสขึ้น ทรงผมที่สั้นไม่เพียงแค่ช่วยให้คุณดูอ่อนเยาว์ขึ้น แต่ยังเป็นวิธีการแสดงออกถึงสไตล์ส่วนตัวของคุณอีกด้วย ในบทความนี้เราจะสำรวจทรงผมสั้นที่เหมาะสมสำหรับผู้หญิงที่มีอายุ ตั้งแต่ทรงคลาสสิกไปจนถึงทรงที่ทันสมัย เราจะให้คำแนะนำเกี่ยวกับการเลือกทรงผมที่เหมาะกับรูปหน้า รวมถึงเคล็ดลับในการดูแลทรงผมให้สวยงามอยู่เสมอ หากคุณพร้อมที่จะค้นหาสไตล์ใหม่ๆ ที่จะช่วยให้คุณรู้สึกมั่นใจและสวยงามในทุกช่วงวัย มาติดตามกันต่อเลยค่ะ เมื่อผู้หญิงเราอายุมากขึ้น หลายคนอาจรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในรูปลักษณ์ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อพูดถึงทรงผม การเลือกทรงผมที่เหมาะสม สามารถทำให้เรารู้สึกมั่นใจและสวยงามได้มากขึ้น ในบทความนี้เราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับทรงผมสั้นที่เหมาะสำหรับผู้หญิงอายุมาก ซึ่งจะมีตั้งแต่ Bob ที่คลาสสิกไปจนถึงทรง Pixie ที่ทันสมัย เราจะสำรวจรูปแบบต่างๆ วิธีการเลือกทรงผมที่เหมาะกับรูปหน้า รวมถึงเคล็ดลับในการดูแลทรงผมใหม่ของคุณให้คงความสวยงาม การที่เราอายุมากขึ้นผมของเรามักจะสูญเสียความหนา และอาจมีสีที่เปลี่ยนไป สิ่งนี้อาจทำให้เกิดความกังวลเมื่อเลือกทรงผมที่ดูดี และเหมาะสมกับวัย ผู้หญิงหลายคนอาจลังเลที่จะตัดผมสั้น เนื่องจากกลัวว่าจะดูแข็งกระด้างหรือล้าสมัย การเข้าใจรูปหน้าของเราเป็นสิ่งสำคัญในการเลือกทรงผมสั้น ตัวอย่างเช่น ใบหน้ากลมอาจเหมาะกับทรงที่เพิ่มความสูง ขณะที่ใบหน้ารูปสี่เหลี่ยมอาจดูดีกว่ากับทรงผมที่มีขอบนุ่มนวล นอกจากนี้การตัดผมที่เหมาะสมยังสามารถเน้นรูปลักษณ์ของคุณทำให้คุณดูอ่อนเยาว์และสดใสขึ้น ในบทความนี้เราจะนำเสนอแนวทางในการค้นหาทรงผมสั้นที่ลงตัวสำหรับคุณ เพื่อให้คุณสามารถปรับเปลี่ยนลุคได้ตามต้องการและรู้สึกดีในทุกช่วงวัย เมื่อเราอายุเพิ่มมากขึ้น สิ่งหนึ่งที่เรามักจะพบเจอก็คือ ความเปลี่ยนแปลงในรูปลักษณ์ของเรา โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เรื่องของเส้นผม เส้นผมที่เคยหนา และมีชีวิตชีวา มักจะเริ่มบางลงและอาจมีสีที่จางลง ทำให้การเลือกทรงผมที่เหมาะสมนั้น เป็นเรื่องที่ท้าทายสำหรับหลายคน หลายคนอาจรู้สึกสับสนและไม่มั่นใจเมื่อถึงเวลาที่ต้องตัดสินใจเปลี่ยนทรงผม เนื่องจากกลัวว่าจะไม่เหมาะสมหรืออาจดูแก่เกินไป บางคนอาจดูแก่เกินไป บางคนอาจกลัวว่าการตัดผมสั้น อาจทำให้ดูเป็นผู้ชาย หรือดูไม่สวยงาม ซึ่งปัญหานี้ทำให้ผู้หญิงหลายคนเลือกที่จะปล่อยให้เส้นผมยาวต่อไป ทั้งที่จริง มีทรงผมสั้นที่สามารถทำให้พวกเธอดูดี และมีชีวิตชีวามากขึ้น สิ่งสำคัญคือการเข้าใจว่าทรงผมที่เหมาะสมนั้นควรสอดคล้องกับรูปหน้าของเรา ตัวอย่างเช่น หากคุณมีใบหน้ากลม คุณอาจต้องการทรงผมที่เพิ่มความสูง เพื่อให้หน้าดูยาวขึ้น ในขณะที่ใบหน้ารูปสี่เหลี่ยม อาจเหมาะกับการเลือกทรงผมที่มีขอบนุ่ม และโค้งมน เพื่อช่วยให้ใบหน้าดูอ่อนโยนมากขึ้น นอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่น ๆ ที่ควรพิจารณา เช่นเส้นผมของคุณมีลักษณะอย่างไร หากเส้นผมของคุณหนา คุณอาจสามารถทำทรงผมที่มีการจัดแต่งได้ง่ายกว่า แต่ถ้าเส้นผมของคุณบางหรือฟู คุณอาจต้องการการ layer มากขึ้น เพื่อเพิ่ม volume และความเคลื่อนไหวให้กับเส้นผม การใช้เวลาในการเลือกทรงผมที่เหมาะสมจึงเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะเมื่อคุณต้องการเปลี่ยนลุคอย่างจริงจัง การปรึกษาช่างทำผมมืออาชีพ สามารถช่วยให้คุณค้นหาทรงผมที่ดีที่สุดสำหรับคุณได้ นอกจากนี้ การทดลองทรงผมที่แตกต่างกัน ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ดี เช่น การลองใช้วิกหรือผมชั่วคราว เพื่อดูว่าคุณรู้สึกอย่างไรกับการเปลี่ยนแปลงในลุคของคุณ ท้ายที่สุด การดูแลเส้นผมให้มีสุขภาพดี เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม ไม่ว่าจะเป็นการใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลผมที่เหมาะสม หรือการเข้าไปปรึกษาช่างทำผมเพื่อทำการบำรุงให้เส้นผมมีความแข็งแรง การเลือกทรงผมที่ถูกต้องจะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้น และมั่นใจมากขึ้น เมื่อออกไปเผชิญโลกภายนอก ดังนั้น หากคุณยังลังเลเกี่ยวกับการเปลี่ยนทรงผม ลองพิจารณาทำการเปลี่ยนแปลงดูบ้าง เผื่อว่ามันจะนำมาซึ่งความมั่นใจใหม่ในตัวคุณได้ การเลือกทรงผมสั้นสำหรับผู้หญิงที่มีอายุมากขึ้น เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เพราะเมื่อเราอายุมากขึ้น รูปร่างหน้าตาของเรามักจะเปลี่ยนไป โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เส้นผมที่อาจจะเริ่มบาง หรือเปลี่ยนสี ดังนั้น การเลือกทรงผมที่เหมาะสม จึงสามารถช่วยเสริมความมั่นใจ และทำให้เรารู้สึกดีขึ้น การเข้าใจรูปหน้าของเรามีความสำคัญมาก เมื่อเลือกทรงผมสั้น เช่น หากเรามีใบหน้ารูปกลม ทรงผมที่เพิ่มความสูง จะช่วยให้ใบหน้าดูเรียวยาวขึ้น ในขณะที่ใบหน้ารูปสี่เหลี่ยม อาจดูดีกว่า ถ้าเลือกทรงที่มีขอบนุ่มบนุ่ม เพื่อไม่ให้ดูแข็งเกินไป นอกจากนี้ยังมีปัจจัยอื่นๆที่ควรพิจารณาเช่น เนื้อผมของเรา ถ้าผมหนาอาจจะทำให้ทรงผมคงรูปได้ดีกว่า แต่ถ้าผมบางอาจจำเป็นต้องใช้การ layer เพื่อให้ดูมีมิติและไม่ดูแบนราบ เรายังต้องคิดถึงไลฟ์สไตล์ของตัวเองด้วย ว่าเราสามารถใช้เวลาในการจัดแต่งทรงผมมากน้อยแค่ไหนในแต่ละวัน ถ้าต้องการทรงผมที่ง่าย และไม่ต้องใช้เวลามาก อาจจะเลือกทรงที่ดูแลรักษาง่าย เช่น Bob ที่ไม่ต้องจัดแต่งมาก การเลือกทรงผมที่เหมาะสมจะช่วยเพิ่มความมั่นใจให้กับเรา เช่น หากเรามีตัวอย่างจากผู้หญิงคนหนึ่งที่ชื่อว่า ลินดา ซึ่งอยู่ในช่วงอายุ หกสิบ ปี และเคยมีผมยาวมาตลอดชีวิต เมื่อเธอสังเกตว่าผมเริ่มบางลง จึงตัดสินใจลองทำ Bob ทรงผม Bob ทรงผม Bob ที่มี layer นุ่มๆ ทำให้เธอรู้สึกว่าผมมี volume มากขึ้น และยังช่วยเน้นโหนกแก้มให้ดูเด่นชัดยิ่งขึ้น การเปลี่ยนแปลงทรงผมนี้ทำให้เธอรู้สึกมีพลัง และได้รับคำชมจากเพื่อน เพื่อนและครอบครัว ซึ่งทำให้เธอรู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับตัวเอง เพื่อค้นหาทรงผมที่เหมาะสมที่สุดสำหรับคุณ ควรเริ่มต้นด้วยการปรึกษาช่างทำผมมืออาชีพ โดยพูดคุยเกี่ยวกับความชอบ และขอคำแนะนำจากพวกเขา นอกจากนี้การทดลองทรงต่างๆ ก็เป็นทางเลือกที่ดี เช่นการใช้วิกหรือผมต่อ เพื่อให้เห็นภาพก่อนที่จะตัดสินใจจริงๆ อย่าลืมว่าผมสั้นต้องการการดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นควรนัดหมายให้ช่างทำผมเป็นประจำ เพื่อให้ทรงผมของคุณดูสดใหม่ และไม่มีปลายผมแตก มีข้อควรระวังที่หลายคนมักจะทำผิดตอนเลือกทรงผมสั้น เช่น การกลัวการเปลี่ยนแปลง ทำให้ไม่กล้าที่จะลองทรงใหม่ๆที่อาจจะเหมาะสมกับตัวเอง หรือการเลือกทรงที่ดูแข็งเกินไป ซึ่งอาจทำให้ดูไม่อ่อนหวาน และไม่เป็นผู้หญิง การดูแลสุขภาพเส้นผมก็สำคัญมากเช่นกัน โดยเฉพาะเมื่อเราอายุมากขึ้นควรใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผมที่เหมาะสมและไม่ทำให้ผมเสีย สุดท้ายแล้ว ทรงผมสั้นสามารถทำให้คุณดูดีและมั่นใจมากขึ้นได้ โดยการเลือกทรงที่เหมาะสมกับรูปหน้า เนื้อผม และสไตล์ส่วนตัวของคุณ อย่ากลัวที่จะทดลอง และเปิดรับการเปลี่ยนแปลง เพราะนี่อาจเป็นช่วงเวลาใหม่ที่น่าตื่นเต้นในชีวิตของคุณ เมื่อพูดถึงการเปลี่ยนแปลงทรงผมสำหรับผู้หญิงที่มีอายุมากขึ้น หลายคนอาจรู้สึกลังเล หรือไม่แน่ใจว่าจะเริ่มต้นอย่างไรดี โดยเฉพาะอย่างยิ่ง เมื่อทรงผมยาวที่เคยมีมาเป็นเวลานาน เริ่มดูไม่เหมาะสมกับตัวเองอีกต่อไป ลองมาดูกรณีศึกษาของผู้หญิงคนหนึ่งที่ตัดสินใจเปลี่ยนแปลงทรงผม หลังจากที่เธอสังเกตเห็นว่า ผมของเธอเริ่มบางลง และไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เธอจึงตัดสินใจที่จะลองตัดผมในสไตล์ Bob ซึ่งเป็นทรงผมที่มีความยาวถึงคาง พร้อมกับมี layer ที่ช่วยเพิ่ม volume ให้กับเส้นผม การตัดสินใจนี้ไม่ได้เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนแปลงรูปแบบผม แต่ยังเป็นการสร้างความมั่นใจให้กับตัวเองอีกด้วย เมื่อเธอได้ลองทรง Bob เธอพบว่ามันทำให้โครงหน้าของเธอดูชัดเจนขึ้น โดยเฉพาะการเน้นพวงแก้มที่ทำให้ดูอ่อนเยาว์ขึ้น นอกจากนี้การที่ผมสั้นทำให้เธอรู้สึกสดชื่น และมีชีวิตชีวามากขึ้น ทรงผมใหม่ไม่เพียงแต่ทำให้เธอรู้สึกดีในวันแรกที่ตัด แต่ยังนำไปสู่คำชมจากเพื่อนและครอบครัวที่เห็นการเปลี่ยนแปลงนี้ด้วย การเปลี่ยนแปลงทรงผมในครั้งนี้ จึงกลายเป็นจุดเริ่มต้นของการสร้างสรรค์ทัศนคติใหม่ เกี่ยวกับความงามและการดูแลตัวเองในวัยที่มากขึ้น เธอเริ่มสนใจในเรื่องการดูแลเส้นผมและผิวพรรณมากขึ้น เพราะเธอรู้ว่าการดูแลตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ การเปลี่ยนแปลงครั้งนี้ไม่เพียงแต่ส่งผลต่อรูปลักษณ์ภายนอก แต่ยังส่งผลต่อความรู้สึกภายในของเธออย่างมาก เธอรู้สึกมีพลังและกล้าที่จะทดลองสิ่งใหม่ๆในชีวิต ซึ่งนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงในหลายๆด้าน ทั้งในเรื่องความสัมพันธ์และการใช้ชีวิตประจำวัน ดังนั้น หากคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ต้องการเปลี่ยนแปลงทรงผม ลองพิจารณาหาทรงผมที่เหมาะกับคุณ อย่าลืมให้ความสำคัญกับการปรึกษาช่างทำผม เพื่อให้ได้คำแนะนำที่ดีที่สุดสำหรับใบหน้าของคุณ การตัดสินใจในการเปลี่ยนแปลง ทรงผมอาจเป็นก้าวแรกในการเปลี่ยนแปลงตัวเองในหลายๆด้าน และอาจทำให้คุณได้ค้นพบความสวยงามในตัวเองที่คุณไม่เคยรู้มาก่อน เริ่มต้นการเดินทางใหม่ในเส้นทางความงามของคุณวันนี้ และให้ความสำคัญกับการดูแลตัวเอง อย่าลืมว่าสิ่งที่คุณทำเพื่อความสวยงามนั้นคือ การให้เกียรติกับตัวเองในทุกช่วงวัย ในการค้นหาทรงผมสั้นที่เหมาะสมกับตัวเอง สิ่งแรกที่ควรทำคือ การปรึกษากับช่างทำผมมืออาชีพ การนัดหมายเพื่อพูดคุยเกี่ยวกับความชอบ และความต้องการของคุณ จะช่วยให้คุณได้รับคำแนะนำที่เหมาะสมตาม ลักษณะใบหน้าและสไตล์ส่วนตัว นอกจากนี้ควรทดลองความยาวและสไตล์ต่างๆ โดยอาจเริ่มต้นจากการใช้วิกหรือ hairpiece เพื่อให้เห็นภาพลักษณ์ที่เปลี่ยนไป ก่อนที่จะตัดสินใจทำจริง การดูแลรักษาเส้นผมให้มีสุขภาพดีเป็นสิ่งสำคัญ โดยเฉพาะเมื่อคุณตัดสินใจเลือกทรงผมสั้น ควรนัดหมายไปที่ร้านทำผมอย่างสม่ำเสมอ เพื่อให้ทรงผมของคุณดูสดใหม่อยู่เสมอ การตัดผมสั้นยังต้องมีการบำรุงรักษาเพื่อป้องกันการเกิดปลาย ผมแตกปลาย ซึ่งการเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่เหมาะสม ก็จะช่วยให้เส้นผมของคุณดูมีชีวิตชีวา และมีสุขภาพดี นอกจากนี้ควรใส่ใจในการดูแลเส้นผม ด้วยการใช้ทรีทเมนต์บำรุง เพื่อให้ผมมีความชุ่มชื้นและนุ่มลื่น ซึ่งจะช่วยเพิ่มความสวยงามให้กับทรงผมที่คุณเลือก การเลือกทรงผมไม่ใช่เรื่องง่าย แต่การให้เวลาตัวเองในการค้นหาและทดลอง จะทำให้คุณสามารถค้นพบสไตล์ที่เหมาะสมกับตัวเองได้ และไม่ควรกลัวที่จะเปลี่ยนแปลง เพราะการเปลี่ยนแปลงอาจนำมาซึ่งความสดใหม่ และความมั่นใจในตัวเอง สุดท้ายนี้ การหาทรงผมที่ใช่สำหรับคุณนั้น เป็นการเดินทางที่น่าตื่นเต้น อย่าลืมว่าทุกคนมีความสวยงามในแบบของตัวเอง และการเลือกทรงผมที่เหมาะสม จะช่วยให้คุณรู้สึกดีและมั่นใจในทุกช่วงวัย หากคุณเริ่มรู้สึกสงสัยหรือไม่แน่ใจเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงทรงผม คิดเสมอว่า ทรงผมที่ดีควรทำให้คุณรู้สึกมีความสุข และสะท้อนความเป็นตัวคุณออกมา ดังนั้นจงกล้าที่จะลอง และค้นหาสไตล์ที่ทำให้คุณรู้สึกสวยงามและมั่นใจในทุกวัน หลายคนอาจจะยังไม่ทราบว่าการเลือกทรงผมสั้นสำหรับผู้หญิงสูงอายุ มีข้อผิดพลาดที่พบบ่อยที่ควรหลีกเลี่ยง การหลีกเลี่ยง การเปลี่ยนแปลงทรงผมเป็นสิ่งที่พบได้บ่อยมาก ผู้หญิงหลายคนมักจะยึดติดกับทรงผมเดิมที่ใช้มานานหลายปี โดยไม่กล้าที่จะทดลองทรงใหม่ๆ ซึ่งอาจทำให้คุณพลาดโอกาสที่จะค้นพบลุคใหม่ที่ดูดีและเข้ากับตัวเองมากขึ้น นอกจากนี้ การเลือกทรงผมที่มีลักษณะตัดตรง หรือดูแข็งเกินไป อาจทำให้ลุคของคุณดูแมนหรือไม่อ่อนหวาน ซึ่งไม่เหมาะกับการแสดงออกถึงความเป็นผู้หญิง การไม่ดูแลสุขภาพเส้นผมก็เป็นอีกหนึ่งข้อผิดพลาดที่สำคัญ การดูแลสุขภาพเส้นผมด้วยการใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงที่เหมาะสมเป็นสิ่งจำเป็น โดยเฉพาะเมื่อผมเริ่มบางและเสื่อมสภาพตามวัย การเลือกใช้ผลิตภัณฑ์ที่ไม่เหมาะสม ก็อาจทำให้ทรงผมของคุณไม่สวยงาม หรือดูไม่เป็นระเบียบ การใช้ผลิตภัณฑ์ที่ช่วยเพิ่ม volume หรือการทำ layer ให้กับผมจะช่วยให้ผมดูมีชีวิตชีวามากขึ้น อีกข้อหนึ่ง คือ การไม่สนใจรูปร่างใบหน้า เมื่อเลือกทรงผมสั้น บางคนอาจจะลืมพิจารณารูปร่างใบหน้าของตนเอง ทำให้ได้ทรงผมที่ไม่เข้ากับรูปหน้า การเลือกทรงผมที่ไม่เหมาะสม อาจทำให้คุณรู้สึกไม่มั่นใจและไม่สบายใจเมื่ออยู่ต่อหน้าคนอื่น ดังนั้นการเลือกทรงผมสั้นที่เหมาะสมกับตัวเองเป็นสิ่งสำคัญ เพื่อให้คุณสามารถแสดงออกถึงความมั่นใจและความเป็นตัวของตัวเองได้อย่างเต็มที่ หากคุณต้องการทดลองทรงผมใหม่ๆ อย่าลังเลที่จะปรึกษาช่างทำผมมืออาชีพ เพื่อให้ได้คำแนะนำที่ตรงกับความต้องการและสไตล์ของคุณ การเปิดใจรับสิ่งใหม่ๆ จะทำให้คุณมีโอกาสพบกับลุคที่สวยงามและสดใสยิ่งขึ้น การทำเช่นนี้ไม่เพียงแต่จะช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับตัวเอง แต่ยังช่วยส่งเสริมความมั่นใจในทุกๆวันอีกด้วย คิว ผมสั้นจะเหมาะกับรูปหน้าแบบไหนบ้าง A จริงๆ แล้วผมสั้นสามารถเหมาะกับรูปหน้าได้ทุกแบบ แต่ต้องเลือกทรงผมที่เหมาะสม และใช้เทคนิคการจัดแต่งทรงที่ช่วยเสริมให้คุณดูดีขึ้น รูปหน้ากลมอาจจะได้ประโยชน์จากทรงที่เพิ่มความสูง เช่น ทรงที่มีการทำผมให้ตั้งขึ้นส่วน รูปหน้าสี่เหลี่ยมอาจจะดีกว่า ถ้ามีขอบที่นุ่มนวลและโค้งมน คิว จะเพิ่มวอลลุ่มให้กับผมสั้นได้อย่างไร A คุณสามารถใช้ผลิตภัณฑ์เพิ่ม volume หรือทำการ layer ผมด้วยการตัดเพื่อให้ผมมีมิติ นอกจากนี้การเป่าผมให้กลับหัวก็เป็นเทคนิคที่ช่วยสร้างความยกสูงได้ดี Q ผมสั้นจะทำให้ดูอ่อนเยาว์หรือไม่ A ใช่ค่ะ ผมสั้นสามารถทำให้คุณดูอ่อนเยาว์ได้ โดยเฉพาะถ้าคุณเลือกทรงผมที่มี layer และการจัดแต่งที่เหมาะสม เพราะมันช่วยให้ใบหน้าดูสดใสและมีชีวิตชีวามากขึ้น Q ถ้าผมบางจะเลือกทรงไหนดีที่สุด A สำหรับผู้ที่มีผมบาง ควรเลือกทรงที่มี layer และ volume เช่นทรง Bob ที่มีการทำให้ดูพลิ้วไหว ซึ่งจะช่วยให้ผมดูหนาและเต็มมากขึ้น Q ต้องไปหาช่างทำผมบ่อยแค่ไหนสำหรับผมสั้น A ผมสั้นต้องการการดูแลรักษาอย่างสม่ำเสมอ ดังนั้นควรนัดหมายให้ช่างทำผมทุกๆ หกถึงแปด สัปดาห์ เพื่อรักษาทรงผมให้สวยงามและไม่ให้ปลายผมแตก Q ผมสั้นจะทำให้ดูแก่หรือเปล่า A ไม่เสมอไปค่ะ ถ้าคุณเลือกทรงที่มีความนุ่มนวลและมีการจัดแต่งที่ดี มันสามารถทำให้คุณดูสดใสและมีชีวิตชีวาได้ อย่างไรก็ตาม ควรหลีกเลี่ยงการเลือกทรงที่ดูแข็งทื่อ หรือเป็นผู้ชายเกินไป Q มีเคล็ดลับอะไรในการดูแลผมสั้นบ้าง A คุณควรใช้ผลิตภัณฑ์ดูแลเส้นผมที่เหมาะสม รวมถึงการทำทรีทเมนต์เพื่อให้ผมแข็งแรงและมีประสิทธิภาพ การเป่าผมให้แห้งอย่างเบาๆ และการหลีกเลี่ยงความร้อนจากเครื่องจัดแต่งผมมากเกินไป ก็ช่วยให้ผมดูสวยงามยิ่งขึ้น Q ผมสั้นจะทำให้รู้สึกไม่มั่นใจหรือไม่ A สำหรับบางคนการเปลี่ยนสไตล์อาจทำให้รู้สึกไม่มั่นใจในตอนแรก แต่เมื่อคุณได้ลองและเห็นว่ามันเข้ากับคุณดี คุณอาจจะรู้สึกมั่นใจมากขึ้น เมื่อเห็นภาพลักษณ์ใหม่ของตัวเอง Q สามารถใช้วิกหรือผมต่อได้หรือไม่ถ้าผมสั้น A แน่นอนค่ะ การใช้วิกหรือผมต่อ เป็นตัวเลือกที่ดีในการเพิ่มความยาวหรือเปลี่ยนสไตล์ได้ตามต้องการ และมันยังสามารถช่วยสร้างลุคใหม่โดยไม่ต้องตัดผมจริงๆ Q ผมสั้นจะทำให้ดูเซ็กซี่หรือเปล่า A ใช่ค่ะ ผมสั้นสามารถทำให้คุณดูเซ็กซี่ได้ ถ้าคุณเลือกทรงที่มีความอ่อนหวาน และมีมิติ สไตล์ที่มีการทำให้ดูมีชีวิตชีวา และมีการจัดแต่งอย่างดี สามารถเพิ่มเสน่ห์ให้กับคุณได้ Q มีทรงผมไหนที่ควรหลีกเลี่ยงเมื่ออายุมากขึ้น A ควรหลีกเลี่ยงทรงที่ดูแข็งทื่อ หรือไม่สอดคล้องกับรูปหน้า เพราะมันอาจทำให้คุณดูแก่กว่าที่เป็นจริง ควรเลือกทรงที่มีความนุ่มนวลและโค้งมน เพื่อให้ดูอ่อนเยาว์และสดใส คิว ทำไมการเลือกทรงผมถึงสำคัญสำหรับผู้หญิงวัยกลางคน เอ การเลือกทรงผมที่เหมาะสม สามารถช่วยเสริมบุคลิกภาพ และทำให้คุณรู้สึกมั่นใจขึ้น โดยเฉพาะเมื่อคุณอายุมากขึ้น ทรงผมที่ดีจะช่วยให้คุณดูดีและรู้สึกดีในตัวเองได้ การเลือกทรงผมสั้นที่เหมาะสม สามารถเปลี่ยนลุคและเพิ่มความมั่นใจให้กับคุณ เมื่ออายุมากขึ้นได้อย่างมากมาย การเลือกทรงผมที่ใช่ ไม่เพียงแต่ทำให้คุณดูดี แต่ยังช่วยให้คุณรู้สึกดีขึ้นเกี่ยวกับตัวเองอีกด้วย สิ่งที่สำคัญในการเลือกทรงผมคือ การพิจารณารูปหน้าและเนื้อผมของคุณ เช่น หากคุณมีรูปหน้ากลม ทรงผมที่เพิ่มความสูง จะช่วยให้ใบหน้าดูยาวขึ้น ในขณะที่รูปหน้าสี่เหลี่ยม อาจเหมาะกับทรงผมที่มีขอบนุ่ม และโค้งมน นอกจากนี้ ความหนาของเส้นผมก็มีผลต่อการเลือกทรงผมเช่นกัน ผมหนาอาจจะจัดแต่งทรงได้ง่ายกว่า แต่ผมบางอาจต้องการการ layer เพื่อเพิ่ม volume การเปลี่ยนแปลงทรงผมอาจเป็นการตัดสินใจที่น่าตื่นเต้น แต่สิ่งสำคัญคือ คุณต้องรู้สึกสบายใจในลุคใหม่ของคุณ การทดลองทรงผมที่หลากหลาย อาจช่วยให้คุณค้นพบสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับตัวเอง คุณอาจเริ่มจากการปรึกษา ช่างทำผมมืออาชีพ หรือทดลองใช้วิก เพื่อดูว่าทรงไหนที่คุณชอบ การดูแลเส้นผมก็เป็นสิ่งที่ไม่ควรมองข้าม โดยเฉพาะเมื่อคุณเลือกทรงผมสั้น การนัดหมายเพื่อปรับแต่งทรงผมอย่างสม่ำเสมอ จะช่วยให้ทรงผมของคุณดูสดใหม่และมีชีวิตชีวามากขึ้น นอกจากนี้ การใช้ผลิตภัณฑ์บำรุงผม และการทำทรีทเมนต์เพื่อเพิ่มความชุ่มชื้น ก็เป็นวิธีที่ดีในการรักษาสุขภาพของเส้นผม การตัดสินใจเลือกทรงผมสั้นไม่ควรเป็นเรื่องยาก เมื่อคุณพิจารณาจากรูปหน้าเนื้อผม และสไตล์ส่วนตัวของคุณ คุณก็จะพบกับทรงผมที่เหมาะสม ที่จะทำให้คุณรู้สึกสวยงาม และมีความมั่นใจ อย่ากลัวที่จะลองสิ่งใหม่ๆ เพราะการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อย อาจนำไปสู่ความรู้สึกที่ยิ่งใหญ่ได้ สุดท้ายนี้ ขอให้ทุกคนมีความกล้าที่จะทดลอง และค้นหาสไตล์ที่เหมาะสมกับตัวเอง เพราะการเฉลิมฉลองความงามในทุกช่วงอายุนั้น เป็นสิ่งที่ควรทำ หากคุณต้องการข้อมูลเพิ่มเติม เกี่ยวกับการดูแลตัวเองและสไตล์ อย่าลืมติดตามเรา และเข้าร่วมชุมชนของผู้หญิงที่เข้มแข็งและมีพลัง มาร่วมกันเฉลิมฉลอง การมีอายุอย่างสง่างามไปด้วยกัน ขอบคุณที่ติดตามเราในวันนี้นะคะ หวังว่าบทความนี้จะเป็นแรงบันดาลใจให้คุณกล้าที่จะลองเปลี่ยนลุคด้วยทรงผมสั้น เพื่อเพิ่มความมั่นใจและสดใสให้กับตัวเองในทุกช่วงวัย การเลือกทรงผมที่เหมาะสมไม่ เพียงแต่ทำให้เราดูดีขึ้น แต่ยังช่วยสะท้อนถึงบุคลิก และความเป็นตัวเราอีกด้วย อย่าลืมว่าการเปลี่ยนแปลงในชีวิต คือโอกาสที่ดีในการค้นพบสิ่งใหม่ๆ และสร้างสรรค์ลุคที่ทำให้คุณรู้สึกมีพลัง หากคุณต้องการติดตามเคล็ดลับดีๆ เกี่ยวกับความงามและการดูแลตัวเอง เราขอเชิญชวนให้คุณเข้าร่วมชุมชนของเรา เพื่อรับข้อมูลอัปเดต และคำแนะนำที่เป็นประโยชน์ เราจะร่วมกันเฉลิมฉลองความงามในทุกช่วงอายุ และเรียนรู้ที่จะรักตัวเองในทุกวัน ขอบคุณที่เป็นส่วนหนึ่งของการเดินทางนี้ และหวังว่าคุณจะกลับมาพบกับเราครั้งหน้า เพื่อข้อมูลใหม่ๆ ที่น่าสนใจค่ะ